Shut me down like everyone, 'cause everyone's replaceable and you're just so incapable of getting past indie. Whoa, guess what? Another game over. I got burned, but you're the real loser. I don't know why I wasted my time with you.
ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นแบบที่ทุกคนรอคอยกัน Doors for Two หรือ Doors ภาค2มาแล้ว งั้นก่อนไปก็อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดจากคลิปต่อไป งั้นเราไปกันเลย Let's go แบบอัปเดตมันเยอะเลยนะเนี่ย งั้นผมจะมาสอนการเข้าลิฟต์ที่ Doors for Two ก่อนอื่นคุณต้องชนะ ฟอร์แรกก่อนหรือฟอร์1นะ ถ้าคุณชนะแล้วคุณก็เข้าไปเลย แต่ถ้าคุณยังไม่ชนะ คุณก็ไม่สามารถเล่นได้ เอาเว้นให้เพื่อนคุณที่ผ่านมาแล้วสามารถเล่นได้นะ งั้นเราไปกัน เจอกัน ทุกคนมาแล้วครับ ตอนล่วงมา อ๋อนี่ บุ๊ก มาประจำไทยในใต้ดินของอันนั้นแหละ โรงแรม อุ้ยวันนี้ก็เจอไฟแช็ก ขอปรับเสียงกันนะ งั้นขอพูดหน่อยว่า ใครที่ใส่หูฟังและดูคลิปผมอยู่ กำลังเจอฉากที่ถูกใจด้วยนะ อุ้ย เอ้ฟันขาว พีทก็เจอนะ อยู่กับแล้ว ตรงนั้นไปอ๋อเนี่ย แกเล่นไลท์มาเร็ว เนี่ย ไม่รู้ว่าวันนี้ผมจะถึงห้องที่เท่าไหร่นะคลิปนี้อาจจะตัดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ และเสียงผมจะยังไม่ เสียงผมจะแปลกๆเลยปล่อยอีกแล้ว แต่อันนี้ไม่หนัก ครั้งนี้มันไม่หนัก เดี๋ยวครั้งหน้า จะมาเล่นอีกรอบนะ แบบตอนที่ใกล้ผ่าน ครั้งหน้าอาจจะพาเพื่อนมาก็ได้ ก็อย่างเช่นเจ้า mrcooldante เจ้า เอาไงเจ้าสควิดไปได้เจนะ โหฐาน ที่แอบ ที่แอบใหม่ อุ้ยแอบนี้เลย ฮะ คืออะไร ห้ามเข้าแล้วนะ ไปไหนเนี่ย ลงไป เหลือสอง เจอเหลือสักที่ ฐานนี้เจอบ่อยมาก เสียงอยู่แถวไหน น่า นี่ไง ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวแฝดของเจ้าเนี่ย สควิด อยากลองเอาไฟปาใส่ เจ็บด้วย กึกกึกกันนะ โอ้โห ไง อีกลูกหนึ่ง ไปไปไป นี่ สีเหมือนกันเป๊ะเลย เปิดมั่วๆ เยอะ ของหาย อ๋อ ของหาย ก็ดึงของได้แล้วนะ แต่ของหาย ของติดอยู่ในกำแพงแน่ จำไม่ได้ 108 109 สควิต เจอถ่าน เพื่ออะไรไม่รู้ เนาะ ทำมาไว้ทำไมเนี่ย รู้สึกว่าแมปมันจะปิงไปนิดนึงนะ ปิงมากอะ เอ้ย ซิกเกอร์ เอ้ย โพสด้วยที ซิกเกอร์ ไงแพท ไม่ได้เจอกันนาน เป็นไงมั่ง สบายดีไหม โกรธหน้าดูเลยดิ 112 เกมมันดูแลก่อนยังไม่ได้ แอบทำไมเนี่ย อยู่นั่นนี่เอง กด อะไร มันเปิด อุ๊ย ปิด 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 โอ้ย ตัดอีกที ไม่กลัว เร็ว เจอกัน พัดยังไม่มาเลย ต้องเดินไปเลยดิ มาละ มาละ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 121ต่อไปก็ไป122อุ้ยไอ้ทีโพส ทีโพสอีกแล้ว เออเอาไปเอาไป ก็ว่า ตกใจหมด เดี๋ยวมาตรงนี้นะซิกเกอร์ เออที่โพสอีก เกือบ อย่าเดินกลับมานะ ไอ้ซิก เดี๋ยวเดินมาทางนี้เดี๋ยวเดินมา ไม่กล้าเดินโยน ไป สิ ไอ้แพทอยาก ห้องผิดเอ้ย แพ้เลย โอ๊ย มาแล้ว ลองซื้อนี่ดู ไฟมันเหมือนแปลกๆต้องปิดละ อะไรอะไร อ๋อนี่ไงติดไปที่ตัว เจอแล้วหนึ่ง ติดเลยนะ เดี๋ยวมีวันไหนที่เพื่อนว่างเดี๋ยวพาเพื่อนมาด้วยกัน หรือไม่ก็พาเพื่อนในโรงเรียนมา มันไม่มีที่เก็บ ไม่เป็น ชีวิตจริงทุกคนคิดว่า ตายหรือไม่ตาย อันเนี้ย เขาก็ตายนะ โดนหินทับด้วย เจอไฟ ดูก่อนสควิต อุ้ย ดูดิละ ค้างเหรอ ไม่ใช่ อุ้ย ตกใจ โอ้โหเสียง เดี๋ยว ทำเพื่อ ไปส่งไม่ได้เนี่ย เฮ้ยทำไมไม่ชอบเธอบ่อยเหลือเกินไอทีบูที เอาลากไปด้วยนะ งั้นไปกัน let's go อ๋อนี่ไง นี่ ไม่ทัน มันก็เบ็ดกันเนี่ย โอ้ย ผ่านแค่109โอ้ 5 4 3 2สวัสดีขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ